ทำต้มจืดกระดูกหมู อันนี้ก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยซุปหมูก้อนแล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ เกลือนิดนึง ใส่หัวไชเท้า ไม่หอมจริงๆไชเท้าเนี่ย ตามกระเทียมเจียวพี่น้อง ก็ว่าทำอาหารเล่นๆพี่น้องคือมาแซ่บจริงจังแท้วะ รสชาติดีเป๊ะเลยหรือว่ามันอันกระดูกมันหลายบ่อือน้ำบ่หลายปานใดอือ อันนี้ใส่พริกไทยไปเลยนะกระเทียมเจียวบางส่วนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ผักแล้วจ้ะ ก็จะขึ้นช่ายผักชีต้นหอม มาดูความหอมพี่น้อง ดูความหอมดูแล้วมันจะหอมไง ความหอมความเป็นตาแซ่บ หอมฟุ้งเลย อืม โอ้ น้องเอ้ยได้เปลี่ยนโทรศัพท์ ถ่ายคลิปบ่ได้ เมมเต็มว่าซั่น อือ โทรศัพท์เครื่องนี้มันมันถ่ายแล้วมันมืดๆนะพี่น้อง มันแลมืดๆ อืม เอ้า เทียมเจียวพี่น้องเออโรยหน้าพอ ยั่วๆอีกเนาะเออเด้ <laughs> หอมแล้วหอมอีก ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายก็หอมพอแห้งแล้วยังจะมาอันนี้อีกโอ้ยสาย มันคือมืดแท้พี่น้องอือ ว่าเป็นอย่างเนาะ มามาพี่น้องเฝ้ากินเฝ้านี้ถ่ายบ่ได้ก็บ่ต้องถ่ายเนาะถ่ายน้อยเดียวพอเออ แซ่บคือเก่า มามาพี่น้องกินเลยกินเลยกินกับข้าวสวย อืม ข้าวสวย มา แซ่บ หอมอร่อย หอนปะ กินได้ปะ วุ้นเส้นใส่ห่อเดียวก่อนจ้ะ ถ้ามันเหลือเราก็ มาเติมเอามาอุ่นเอามาเติมวุ้นเส้นอีกอีกรอบนึงเนาะ เออกินตอนไหนก็ใส่วุ้นเส้นตอนนั้นแหละพี่น้อง ห่อนอยู่ห่อนอยู่ อืม ใส่พริกไทยดำด้วยพี่น้องหอมหอม อืม จริงๆอ่ะหมูอ่ะ มันมีทั้งเป็นกระดูกแล้วก็เป็น ชิ้นเนื้อนะแต่ไม่รู้ชิ้นเนื้ออยู่ตรงไหน เพิ่งห่อนเพิ่งอร่อยพี่น้องเอ้ย ก็ ซุปหมูก้อน ซีอิ๊วขาว ทุบกระเทียมรากผักชี บุบ พริกไทยลงไปเลยใส่เกลือนิดนึง ขนาดตัวพี่น้อง กระดูกหมูลง ต้มๆไป เติมไชเท้า เติมวุ้นเส้นเรียบร้อย มีใบผักชีใบขึ้นช่ายแล้วใส่ไป กระดูกนี่ไว้แทะที่หลังพี่น้อง ยังไงก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้า Thanks everyone. Thanks for your support. See you next video. Bye bye. Bye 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 bye.